สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2564 นะคะคำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะนะในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ 3 คำถาม 100 บาทนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะนะก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์7ไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าต้องขยันต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่เลยนะคะ ในวันนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะเรียกว่าคู่ค้าคู่แข่งนะคะนะค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนั่นเองนะคะ สามถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จดีนะคะนะสามถ้วยงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานปาร์ตี้นะคะนะอาจจะเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นงานเลี้ยงฉลองกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะสามไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะนะจะได้รับการตอบรับตอบกลับมาที่ดีนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะ สิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จและสมหวังนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ จะทำอะไรนะคะ ต้องมีที่ปรึกษามีคู่หูนะคะนะ เรียกว่าต้องขอความร่วมมือจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ แล้วหน้าที่การงานสิ่งต่างๆ จะประสบผลสำเร็จนะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกว่าต้องใจใหญ่ใจกว้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนพร้อมที่จะลุยนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ หาเก่งค่ะนะ มีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนั่นเองนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะนะ ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะนะ การเล่นหวยนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่มีความสุขแฮปปี้สุขสันต์ดีอยู่นะคะนะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์มักจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะนะ เรียกว่าบางครั้งความรักมันก็อาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะจ๊ะ ส่วนคนโสดนะคะนะก็เรียกว่าวันนี้นะคะนะจะอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะจ๊ะส่วนโชคลาภมีนะคะนะคนเกิดวันอาทิตย์นะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5เลข3ขอโทษนะคะมีเลข7เลข3นะคะนะแล้วก็เลข0นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนเกิดวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนเกิดวันจันทร์8เหรียญนะคะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะยิ่งมีรายได้เข้ามานะคะนะเรียกว่ารายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเราเองทั้งนั้นเลยนะคะนะ สี่เหรียญรอบคอบมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานสิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะนะรวมถึงเด็กถือไม้เท้านะคะจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะเรียกว่าจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะรวมถึงนะคะคนเกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะนะอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้ต้องร้อนอกร้อนใจกังวลใจได้นะคะในวันนี้นะก็เรียกว่าอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนก็แล้วกันนะคะจะทำอะไรให้รอบคอบนะคะนะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะนะมีในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมากขึ้นนะคะนะก็เรียกว่าการเงินจะดีขึ้นนะคะนะเรียกว่าการเงินช่วงนี้ไม่ติดขัดอะไรนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะนะแต่ก็มีบ้างอาจจะหมดไปกับบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านนั่นเองนะจ๊ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะมีในเรื่องของการขัดแย้งกันพ่อแง่แม่งอนกันนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของ การเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ <laughs> เรียกว่าถ้าเงินมันติดขัดนะคะนะความรักมันก็จะสะดุดเล็กน้อยนั่นเองนะคะนะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะตัวเลขมงคลมีเลข8เลข4แล้วก็เลข1นะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ 1 2 3มาดูนะคะว่าคนเกิดวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง7เหรียญนะคะก็เรียกว่ามองในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะนะการต่อยอดธุรกิจนะคะการขยับขยายกิจการนะคะ Chariot นะคะก็เรียกว่าจะมีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะคะหน้าที่การงานงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะหรือใครบางคนมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะราชินีไม้เท้านะคะการพูดคุยการติดต่อการเจรจาประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีนะคะหรืออาจจะมีในข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆนะคะเกิดขึ้นนะคะในวันนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะนะการค้ำประกันเซ็นเอกสารด้วยนะคะรอบคอบในเรื่องของเอกสารด้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะนะก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะนะดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเมตตาเอ็นดูดีนะคะนะขอพร้อมที่จะ support ช่วยเหลือเรานั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะดูเหมือนว่าคนเกิดวันอังคารใครบางคนกำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะบ้านที่อยู่ที่อาศัยการต่อเติมการขยับขยายกิจการการลงทุนนะคะนะเรียกว่ามองในเรื่องของธุรกิจนะคะนะการต่อยอดธุรกิจต่อยอดเงินนั่นเองนะคะเป็นหลักเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะนะเรียกว่ามีรายได้เข้ามามีรายรับเข้ามานะคะมีคนคอยอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะนะแต่คนเกิดวันอังคารนะคะมักจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะนะควรจะหาเวลานะคะให้กับครอบครัวบ้างนะคะนะจะได้เป็นความรักที่เรียกว่ามีความสุข happy มากขึ้นนั่นเองนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะเรียกว่าอาจจะพบรักกับคนที่เขาอายุมากกว่านะคะนะหรือได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะรวมถึงนะคะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะนะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะกินเก่งทานเก่งระวังน้ำหนักตัวขึ้นนะคะนะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะนะเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะถ้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะชาววันอังคารนะคะโชคลาภมีนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข7เลข7แล้วก็เลข1นะจ๊ะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนเกิดวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันพุธคิงถ้วยนะคะดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์นะคะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะหรือตัวเราเองนะคะเรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะอัศวินไม้เท้านะคะมีดวงของการเดินทางการได้รับข่าวดีนะคะอาจจะมีคนเดินทางมาหาเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ6เหรียญนะคะนะก็เรียกว่าดวงนะคะนะ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรานะคะในช่วงนี้นะคะหรือเข้ามาขอคำชี้แนะขอคำแนะนำจากเรานั่นเองนะคะหน้าที่การงานนะคะการเรียนประสบผลสำเร็จดีนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะนะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะก็เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะนะรวมถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะหรือใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหาวิชาความรู้ในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะนะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะนะอาจจะมีในเรื่องของ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะนะแต่คนเกิดวันพุธหมอฟ้าแนะนำให้มันทำบุญนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้ทำบุญกับคนด้อยโอกาสกว่านะคะทำบุญโดยการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันถือว่าเป็นบุญนะคะในเรื่องของจิตอาสานะคะ Wheel of Fortune นะคะดูเหมือนคนเกิดวันพุธจะ มีในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะใครบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะได้นะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายนะคะแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะการเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์นั่นเองนะคะนะการเงินโดยภาพรวมคนเกิดวันพุธการเงินไม่ติดขัดนะคะนะแต่ก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะนะหรือใครที่การเงินติดขัดอยู่นะคะก็มักจะมีดวงของคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วนะคะนะเรียกว่าเป็นความรักที่ดีใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะคนโสดจะมีความรักที่ดีเข้ามานะคะนะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยภาพรวมแล้วคนเกิดวันพุธสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะแต่ถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะคนเกิดวันพุธโชคลาภมีนะคะหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข0เลข1แล้วก็เลข6นะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่อะไร คนเกิดวันพฤหัสเด็กถือถ้วยนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้จะทำอะไรต้องมีสติต้องรอบคอบต้องใจเย็นนะคะนะรวมถึงนะคะใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเด็กถือถ้วยนะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะราชินีพระจันทร์นะคะก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของการวางแผนงานการวางโครงการการมีไอเดียมีโปรเจกต์มีความคิดสร้างสรรค์อะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะในช่วงนี้นะคะนะสามดาบก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะอย่าขี้เหวี่ยงขี้วีนอย่าเอาแต่ใจจนเกินไปนะคะนะคนเกิดวันพฤหัสนะคะจะทำอะไรให้มีสติให้รอบคอบให้ใจเย็นนะคะให้คิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีก่อนนะคะนะเพราะว่าสามดาบอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีข้อขัดแย้งกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักนะคะนะหรือจากครอบครัวจากเพื่อนร่วมงานนะคะนะก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะเพราะดูเหมือนคนเกิดวันพฤหัสวันนี้อารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีความหงุดหงิดใจนะคะจากหลายๆอย่างอยู่แล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะใช้เงินเก่งนะคะนะใครบางคนอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันนะคะแต่ใครบางคนก็เรียกว่าพยายามที่จะเก็บหอมรอมริบนะคะนะแต่มันก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะมักจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามนะคะนะเรียกว่าซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะนะให้กับครอบครัวเป็นหลักนั่นเองนะคะนะเรียกว่าหมดไปกับอาหารการกินการทานนะคะนะการดูแลคนในบ้านนั่นเองนะคะนะแต่ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะนะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าเป็นสามีเป็นคนในครอบครัวเรานั่นเองนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันพฤหัสก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะมีคำพูดที่มักจะทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันด้วยนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะนะคนโสดต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปให้ดีนะคะเพราะว่าตัวท่านเองอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นได้นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะนะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะระบบน้ำในร่างกายนะคะการเจ็บคอนะคะนะการไอมีเสมหะการเป็นภูมิแพ้นะคะหรือใครบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจด้วยนะเจ็บหัวใจแป๊บๆนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินหรือว่าการว่ายน้ำนะคะนะหรือใครบางคนนะคะคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะนะสวดมนต์นั่งสมาธินั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะนะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะนะจะเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าใครบางคนก็มีในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะนะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของความฝันที่แปลกๆด้วยนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะแต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะมี3ดาวระวังมันจะเฉียดด้วยนะคะนะลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข0เลข2แล้วก็เลข3นะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่10เหรียญนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะจะได้รับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยเกิดขึ้นนะคะสเตนงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะคะอัศวินถ้วยก็เรียกว่าจะได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะนะประสบผลสำเร็จดีมีโอกาสดีๆเข้ามามีช่องทางมีลู่ทางนะคะในการทำมาหากินในการขยับขยายกิจการต่อยอดธุรกิจเข้ามาด้วยนะคะนะก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาแต่ไม่เกินความรู้ความสามารถของตัวท่านแน่นอนนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันศุกร์นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดนะคะนะจะติดต่อจะเจรจาจะพูดจากับใครให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จค่ะนะเรียกว่าจะเป็นไปอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะชาววันศุกร์นะคะก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนด้วยนะ การต่อยอดธุรกิจนะคะหรืออาจจะกำลังมองในเรื่องของการต่อเติมบ้านการซื้อบ้านนะคะนะขยับขยายกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเรียกว่าการเงินหาเก่งนะคะนะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะแต่ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์ดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่ารักแล้วก็ให้เกียรตินะคะภรรยาของตัวเองมากเลยทีเดียวนะคะเป็นความรักที่ดีนะคะแฮปปี้มีความสุขดีนะคะเอาใจใส่กันดีเป็นคู่เรียกว่าเป็นเหมือนคู่หูที่ปรึกษากันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะมีบ้างทะเลาะกันงอนกันไม่เข้าใจกันแต่ก็จะกลับมาคืนดีกันในทุกๆครั้งนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะกำลังศึกษาดูใจกันนะคะนะก็เรียกว่าค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนออฟฟิศซินโดรมนะคะระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะรวมถึงใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันศุกร์โชคลาภมีนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข6นะคะเลข8แล้วก็เลข0นะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เด็กถือเหรียญนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะมีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวารในบ้านนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการ กุมารนะคะนะการที่เราเลี้ยงกุมารไว้นั่นเองนะคะก้าวไม้เท้านะคะก็เรียกว่ากังวลใจนะคะมีเรื่องหลายๆอย่างให้ต้องกังวลใจอึดอัดใจนะคะแต่ก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะรักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะเรียกว่าดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะในช่วงนี้หน้าที่การงานก็เรียกว่าให้คนเกิดวันเสาร์มีความรอบคอบนะคะจะทำอะไรนะคะคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีก่อนนะคะรวมถึงในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะรวมถึงคนเกิดวันเสาร์จะได้มิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีนะคะนะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะนะบางสิ่งบางอย่างนะคะเราอาจจะกังวลใจนะคะนะก็เรียกว่ามองหาคนรอบข้างนะคะนะเขาอาจจะมีคำปรึกษาคำแนะนำที่ดีให้กับตัวท่านได้นะคะนะหรือตัวเราเองนะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะโดยภาพรวมแล้วการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะคะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะจ๊ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าชาวเกิดขอโทษนะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะนะเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะทะเลาะกันงอนกันก็กลับมาคืนดีกันนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีเรื่องที่ค้างคาใจกันนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้หันหน้ามาปรับเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะนะมันจะได้เป็นความรักที่ดีต่อไปนั่นเองนะคะคนที่มีคู่มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันเสาร์กินเก่งทานเก่งนะคะนะระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะช่วงนี้นะคะนะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะรวมถึงคนเกิดวันเสาร์โชคลาภมีนะคะมีโชคกับเด็กนะคะมีโชคกับผู้หญิงผิวขาวอวบนะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็มีเลข0เลข9นะคะแล้วก็เลข3นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ เรามาดูในเรื่องของ ตัวเลขมงคลท้ายคลิปกันบ้างนะคะนะว่าวันนี้นะคะไพ่ยิปซีนะคะจะให้เลขมงคลนะคะประจำวันที่12 มกราคมนี้เป็นตัวเลขอะไรนะคะเลข4นะคะ เลข8นะคะ แล้วก็เลข8นะคะตัวเลขมงคลประจำวันนะคะนะมีเลข4เลข8แล้วก็เลข8นะคะนะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ